เออ
โอ้สาวตาคือมีราศีขึ้นรถแท้นี่
เพลงอันนี้เนาะ
นะเออขึ้นราศีจับขึ้นไปเลยนี่
เรื่องยังไงมันออก
บ่แม่นจะตัดแล้วบ่จ้ะ
โอ้ย
ว่าเขาถามว่าเจาะแล้วบ่หูก็ยังไม่ได้เจาะบ่
ยังบ่ได้ตัด
มันยังไปลงแกล้งกันถิ่มบ่น่ะ
แกทิ่ม
บ้า
สร้างเขานี่เนาะ
ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้ หักเงินเดือน
กระมุงเด้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมุง โครงไม้เนาะ ทรงนี้เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อนในมุง สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแวตา channel สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้สาวเวลกา มาอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของสาวต้าและกาน้องโมนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นมาเนื่องจากว่า ฝนตกพี่น้องเอ้ยตกเลี่ยนกันหลายมื้อพี่น้องและกาเนาะเรื่องไฟน้ำท่วมนี่ ทั้งหลวงน้ำทาเนาะทางประเทศลาวเฮาหรือว่าทางฝั่งไทยก็ เชียงรายเนาะพี่น้องเนาะซาเบิงนี่ถือว่านักหน่วงแห้งพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าโอ้ยน่าสงสารเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยถือว่า จากหลวงน้ำทากับบ้านสาวเวลนี่ไกลกันแห้งได้พี่น้องเนาะกับสวรรค์เขตถือว่าไกลกันแห้งพอสมควรเนาะสำหรับสาวเวลผู้บ่เคยไปพี่น้องเอ้ย เนาะสาวเวลก็บ่เคยไปฮอดจักเทื่อแต่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะหลวงน้ำทาพี่น้องเอ้ยจังใดก็สู้ๆเด้อเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะถ้าว่าพบเจอภัยน้ำท่วมเนาะเป็นกำลังใจให้สู้ๆเนาะเชื่อว่ามันสิผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็สู้ๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะกับทุกๆท่านเนาะที่เพิ่นยื่นมือไปช่วย ทางผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะข้าพเจ้าก็ ดีใจเนาะแล้วก็อยากให้ทาง ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี่ปลอดภัยเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ก็ถือว่ามาเฮือนสาวต้าคือเก่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแต่มาเบิ่งเพราะว่านี่สร้างเพิ่นแข่งฝนมาสองเท่าเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมา เฮ็ดหยังแน่เนาะพี่น้องถ้าไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยเนาะทางเฮือนเอื้อยหมู่ก็เสียงดังแป๊กแป๊กอยู่เพิ่นก็ดำเนินต่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่านี่ถือว่าบอต้าเพิ่นก็ พักผ่อนเนาะแล้วเพิ่นเป็นไข้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเป็นไข้เพิ่นก็บ่ได้มาแล้วก็เพิ่นก็ไปส่งสการ อาจจะได้ไปส่งสการทั้ง พ่อตาของทั้งเบาเซียงหรือว่าลุงเทิมหรือว่าเบาลี่เพิ่นอยู่เนาะส่วนสาวเวียก็ฝนตกอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปไสบ่ได้เนาะฝนตกตลอดพี่น้อง ตกลิ้นเลยแหละพี่น้องเอ้ยลิ้นก็ลิ้นแห้งขนาดเนาะอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยวานนี่เนาะ แต่มื้อนี้ก็มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอ้าจังใดก็สิพาพี่น้องไป พบกันทั้งเฮือนสาวต้าและก็ทั้งเฮือนเอื้อยหมู่เนาะสิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะถ้าเว้าเยอะเว้ายาวหลายเว้าหลายก็ขอโทษขออภัยนำหลายเนาะพี่น้องเนาะขอบใจหลายเด้ออัพเดี๋ยวไปชมนำกันเลยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฝนตกมากะการไปมาหนทาง กะสิยากแน่พี่น้องเอ้ยเนาะบ้านสาวแววกับพ่อบ้านสาวแววมาเจอบ้านนาเพจคือกันอีกพี่น้องเอ้ยผู้ นี่ทางบ้านเพิ่นนี่อย่างแห้งไปแล้วเพราะว่าฝนทางเพิ่นนี่บ่ตกมื้อเช้านี่เนาะ แต่ว่าทางบ้านสาวแววนี่ตกอีหลีพี่น้อง ทางบ้านสาวแววนี่ตกเบิดมื้อเบิดคืนอีหลีได้พี่น้องเอ้ย ผู้เพื่อนสาวตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวตาบ่าวเวียดเพิ่นเข้าไปก่อนแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาจี้กล้องใส่เฮือนเอื้อยหมู่เพิ่นก่อนเห็นผู้เจ้าเฮือนเพิ่นนี่ไปแต่เช้าเพิ่นได้พี่น้องเอื้อยหมู่นี่ เป็นสวนทางไปกับเพิ่นอยู่เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะ ซื้อได้อยู่ได้กินบ่ฮู้ กระมุงแน่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะมุง โครงไม้เนาะ ทรงนี้เลยพี่น้องเอ้ยเฮือนในหมู่ แต่เห็นแบบเพิ่นเอาให้มันสิมีโตทั้งหน้าแล้วก็กับทั้งหลังเนาะเป็นซ้อนกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตาที่เห็นในรูปเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดแอนเงียนอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันก่อนแล้วจังเข้าไปเฮือนสาวตาเพิ่นพี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยเขาเฮ็ดมุมไกลอยู่ บัดนั้นทางสร้างเฮือนไอ้หมู่เพิ่นน่ะ3 เดือนเนาะพี่น้องเอ้ยเอาก่อนไปเฮือนไอ้หมู่เข้าหาสาวตาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งจังฮู้ว่าทางสร้างเพิ่นนี่เฮ็ดจังใดก่อนแน่เนาะสองเฒ่าเพิ่นมาเมื่อวานนี่ พอเพิ่นมาก่อนได้วานนี่สองคนจุเพิ่นแข่งฝนมาเพิ่นว่า เออโธ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งผักกันปลูกก่อนพี่น้องเอ้ย ว่านี่ช่องเฒ่าที่เพิ่นมาเนาะว่านี่ นี่พี่น้องหมักทั่วมันกำลังขึ้นข้างไงผักบัวถือว่าติดอยู่ผักบัวนี่ติดง่ายเนาะกว่าผักอื่นเออ
ถ้าแววจะได้บ่จะเอาให้ปู
เออ มื้อนั้นบ่ได้เอามื้อน่ะ
เออเอาบ่
เอออยากได้อยู่
จะได้ไปปูพอได้เก็บกิน
แม่นแม่นเนาะเพราะว่าเพื่อนถ้ากับ เบิดเลยอันผักบัวปลูก
น้อยๆนึง
แม่น สิมาเบิ่งผลงานเพิ่นสองสาวเพิ่นเมื่อวานนี้ก่อนเนาะ โอ้เพิ่นติดขอบนี่ งามหลายงามหลาย ติดใส่ขอบอันนี้เนาะ ขอบแบบเดียวกันเลยกับอันสีไม้นี่เนาะ มานุ่มลงมือเองเฮ็ดเองบ่ อ๋อ สบายดี คักบ่บ่นุ่มใส่ขอบนั่นนี่บ่นุ่ม คักเนาะ เอาไว้ยังว่างามได้นี่
ไปดับ
ไฟดับ เว้นทางนี้ปลดบ่ ทางนี้คนปลด
เอาเอาเอา
เอาคุณเฮ็ดทางนั้นคุณ
อะไรวะ
เอาตัวได้มาต่อคุณเออ โอ้ยก่อน
ระวังไฟช็อตกันด้วยเนาะ
ติดบ่
เออได้แล้ว ข้างในห้องพี่น้อง มาเบิ่งข้างในห้อง โอ้ ຮຽບຮ້ອຍ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃສ່ບົວເນາະ ບົວຈັບຂອບ ຖືວ່າງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ແບບນີ້ແບບບໍ່ເປື້ອນເລີຍແບບນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ຂອບຮຽບຮ້ອຍເລີຍ ເພິ່ນມາໃສ່ມື້ວານນີ້ເນາະ. ເພິ່ນແລ້ວແລ້ວບໍ່ ຊິໄປຖ້າເພິ່ນກ່ອນ. ມາເບິ່ງຫ້ອງນີ້ອີກກໍແລ້ວອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດເນາະ ເພິ່ນໃສ່ຕອງບົວນີ້. ທາງເຮືອນເອື້ອຍໂມ ທາງເຮືອນນ້ອງໂມເພິ່ນມາ. ຖືວ່າເຈົ້າຕິດຂອບອັນກະໂຫຼນີ້ແລ້ວເລີຍບໍ? ໂອ້ ແລ້ວມື້ວານນີ້ເນາະ ຖືວ່າໄວເຕີບອັນນີ້.
ແລ້ວ ແລ້ວຕັ້ງແຕ່ບ່າຍໂມງໜຶ່ງ
ໂອ້
ໄປແປງລົດຈັກຢູ່ນອກເອງເມື່ອວານ.
ຂອບບາງອັນມັນກໍຊິເປັນອັນ ເປັນວັກເນາະ ບາງອັນກໍຊິເປັນຂອບວັກ. ນີ້ໃສ່ຂອບທາງນອກ. ຮະ?
ມັນເປັນຮູບແລ້ວກໍແລ້ວບັດນີ້.
ໂອ້ ໃສ່ຢາແນວ
ໃສ່ຢາແນວລົງມັນນີ້ເດ້.
ໂອ້ ຕ້ອງໃສ່ຢາແນວອີກເນາະ. ເພາະວ່າເຫັນບາງອັນກໍເປັນວັກ ອັນສາມວັກຫັ້ນນະ ນີ້ເປັນວັກອັນນີ້. ຕິດກະໂຫຼຂຶ້ນກໍງາມແບບໜຶ່ງເນາະ ຕິດອັນນີ້ກໍງາມແບບໜຶ່ງ. ເຮົາໃສ່ສີຂາວກໍຊ່າງແຕ່ນັ້ນນີ້ແຫຼະນີ້ ມັນອັນນັ້ນ ເວລາຈ້ຳຫັ້ນຈ້ຳນີ້ມັນເປື້ອນງ່າຍເດ້.
ເປື້ອນເລີຍ.
ເຮັດບາງອັນກໍບໍ່ຢາກອອກເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າມັນກໍມີນຳເບີມັນໄດ້ ສີຂາວນີ້ເບີຫຍັງເກາະ?
ນີ້ແຫຼະ
ເບີ
ອັນນີ້ມັນເປັນແບບສີຂາວທາພາຍໃນເດ້. ຖ້າແບບສີຂາວຮອງພື້ນກໍແບບໜຶ່ງ ອັນນີ້ມັນເປັນແບບນ້ຳມັນເດ້.
ແມ່ນ ເຮົາເຄີຍເຫັນອັນທີ່ເຂົາຣີວິວເບິ່ງລະດັບເບີຂອງມັນນະ.
ແມ່ນ.
ສອງ ເທົ່າໃດວະ 280 ບໍ່ ຫຼື 86 ນີ້ນະ ຖ່າຍມັນນະ. ເບີມັນນະ ເຮົາວ່ານັ້ນກໍສີງາມຢູ່ ນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າເບີຫຍັງ.
ແລ້ວແຕ່ເຮົາມັກ ເຮົາເລືອກ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າລຸ້ນນີ້ມັນຍັງເປັນຄາບນ້ຳມັນພ້ອມເດ້. ເປັນແບບ ມັນ ສີໂຕນີ້ມັນແພງກວ່າ.
ເອີ
ຄູ່ໜຶ່ງ 2800.
ຄູ່ໜຶ່ງ 2800 ແຕ່ມັນກໍມີເບີຄືກັນເນາະ ສີນັ້ນສີນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນສີຂາວອ່ອນບໍ່ ຫຼືວ່າຂາວແບບໃດເນາະ.
ขาวแบบน้ำมันบ่หรือว่า สีทนแบบได้ 5 ปี 10 ปี
ใส่สีนี่ใส่อันกระเบื้องไว้ซี่เนี่ยคักเอาว่ามันบ่เปื้อนทั้งพื้นนี่ สิเหยียบหยังมาก็บ่ได้ค่อยเห็นเด้อค่ะ เออ มันเป็นสีขาวบางกว่า
สีขาวนี่ก็ด่างหมดแล้ว
เออ ด่างเลยสีขาวนี่ ปู่ย่าตาเพิ่นเนาะ สบายดี มื้อนี้คือนุ่งเสื้อเซ็กซี่แท้มื้อนี้ <laughs> เอาหยอกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ตกบ่มื้อเช้านี่
ฝนตก ตก มัน
เออ มื้อเช้านี่ก็ตก นึกว่าสิบ่ได้ตกซะดอก
หากะเช้าวันนี้
มื้อนี้บ่ได้ใส่เกิบบ่
บ่ มันข้างมันจะเกิบไม่ได้
จะได้คักที่บ่ใส่แบบนี้
ตัดเอาส้นมันเนาะ
เนาะ งามแล้วนั่นนี่นะ
เออ
ทางช่างเพิ่นก็ใส่นี่อยู่พี่น้องเอ้ย
ได้เนาะ งามแล้ว บาดนี้ครับ บาดนั้น
ว้าย งามเหลื่อมมาๆ เลยนี่นะ จักสิเหลื่อมทางกะโหล จักสิเหลื่อมทางอันตองบัวมัน มีแต่แนวเหลื่อมๆ แบบโทนไม้เนาะ ว่าแล้วก็โทนขาวสีไม้ ทางพื้นก็สีไม้เด้ พวกอันบานประตู ประตูก็เป็นสีไม้เดียวกันเลย โทนไม้ โทนไม่ดูไม่แดง บ่าวนุ่มจะเฮ็ดหยังบ่าวนุ่ม หรือสิแปลงอันใดอีก
ตกมาเบี้ยว
เออ อ้าโธ่
มันหลุดมือ
ตีนเพิ่นหั้นนะเนาะ คักปานหยังให้กว่าไปลุยขี้ตมมาแท้
ว่าเมือหากันมาแต่บ้าน
โอ้ ลุยขี้ตมมาแต่บ้านพู้น มันพอแล้วซั่น
แหละ
โอ้ย
มันไฟดับอีกแล้วบ่นี่
สิบ่ดับจักทางนั้นก็บ่ได้ยินเสียงเลย เฮือนนางน้องหมูก็บ่ได้ยินเสียงเลย ยันไฟดับอยู่ นั่นไฟดับอีหลี บ่าวนุ่มเอ้ย
โอ้ย บ่เป็น
นะ บ่เนียนจ้ะ
เจ้ามันดับอยู่เนี่ย
เออ ไฟดับไปดี เพราะว่าไฟก็มันอยากอ่อน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน เดี๋ยวนี้ไฟอ่อน ก็ได้หมู่ก็เพราะว่าบ่เห็นเสียงงันๆ งันๆ เลย
เรียบร้อย ตามท้าย
แว่นตัดแล้วบ่ไป
โอ้ สาว
เรียบร้อย
มีกุ้มๆ เลย
มือจนสั่น ขาจนดิ้น แต่รุ่มเพิ่นกินนี่ ดีแต่บ่ยุ่นใส่หน้าแข้งแล้ว
แว่นไฟตัดแล้วบ่
คันตำแข้งยันหมุน หน้าแข้ง
ไฟตัด
ถืกโปรตีนจักหา ถืกโปรตีนจักหา แม่งแดงๆ อ่ะ
เฮ้ย บ่มี มันไปถืก ระวังนะ มันไปถืก
เห็นในเวรนี่ เออ
เจอสตาร์ได้ผัวนิ้ว ตีนกุดแล้วเนาะ
เดี๋ยวผู้ใหม่
เซ็งแล้วโหดดอก
โยม
มีอะไรผู้ใหม่
โอ้ สาวตาคือมีราศีขึ้นรถแท้นี่
เฮงอันนี้เนาะ
น่ะ ราศีขึ้นรถแท้นี่กับสีหมอกนี่ใส่กับสีแดง โทนแดงอันแดงไหม้นะ จักไหม้ ไม่ดูบ่
เนาะ โอ้ ดูกันไหม้นี่
ดูเลยบ่
คักเลย
ตับแล้วเนาะ ปลาแน่นอน
ตั้งแนวมันนี่เนาะ
โอ้ ขึ้นราศีจับขึ้นไปเลยนี่ พุงมากเลย
เนาะ
คือเลือกถืกกันอีนี่ ลายลวดลายกับเข้ากันเลยนะ งามงาม งามขนาด จะได้นี่ หิวน้ำใหม่บ่ บ่เนาะ เบิ่งอยู่ไหมคะ ไหนมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ มันบ่ได้อยากฮักบ่ มันเก่าบ่เลื่อนใหม่
อันเฮ็ดเด้
เออ ใช่อยู่ซั่น เพื่อนน้องหมูก็คือสิบ่ได้เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิจี้ให้เบิ่งอย่างซี่แหละเนาะ พวกคลิปหน้าก่อน แต่ตาเราไปยืนอยู่หั่นอยู่ จะว่าราศีจับปานหยัง ไปจักเสื้อกระแดงอันนี้เนาะ อ้าโธ่ งาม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  เอิ้นสาวตาบ่นุ่มนี่ คักคัก แล้วก็ไฟจะดังไว้อีกบ่
โดย
เฮ้ย ต้มหมี่กินหิวข้าว
หากันนึ่งข้าว
ฮะ หากันนึ่งข้าว
โดย ก็ย่านผู้ป่วยบ่มาเด้
นึ่งไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นข้าวเสียไปละล่าเนาะ
โดย
ว่ากับนึ่งมาข้าวมันแข็งแน่พี่น้องเอ้ย ใกล้สุกแล้วบ่ โดย เพราะว่าสิได้ไปอันต้มซะดอก
หาก็ขึ้น เมื่อวานนี่ก็ช่างเพิ่นมาก็จังนึ่งแบบย่านเพิ่นบ่มา
อ่ะ น้ำส้มมาฝากมื้อนี้เนาะ
เด้อ
โอ้ยเนาะ บ่าวหนุ่มเพิ่นกำลังกาแฟพี่น้องกับช่าง ช่างเพิ่นเฮ็ดเนาะ เอาช่างซื้อกาแฟฝากมื้อนี้
เออ ขอบใจหลาย
เออ ทางบ่าวหนุ่มเพิ่นถือเรียกเรียกอยู่ มาหาช่างเพิ่นผู้นี้ก่อน ช่างมักสีแดงหรือสีเขียวกาแฟนี่ เพราะว่ามันมีสองสีเด้ กับสีนี่
สีแดงก็ได้
สีแดงเนาะ โอเค
ใจละลายเด้อ ให้โชคให้มา
โอเค ถืกเลข ถืกเลขนำกัน
เลขได้
เอานุ่มเพิ่นก่อนมาเลย คือเพิ่นยังอยากได้อยู่ แอบอยู่ จะได้บ่นุ่มสิใส่ไหมบ่
แม่น
อ๋อ เอาเติมพลังก่อนเนาะ เบอร์ดี้ เบอร์ดี้
ไปเลย
เนาะ เพิ่นสิใส่ไหม พี่น้องเอ้ย
เอาแหละ
คือมาจามใช่เนาะ
กินได้ป่ะ
ถือว่าเพิ่นใช้กรอบข้างนอกให้ว่าสีจับว่าเพื่อนเพิ่นว่า
แห้งงามเนาะ
เออให้งาม เพราะว่ามันเป็นสีเทามุนเนาะเทา
เออแห้งงามกว่าทางนอก
จังหน่อยเออ มือเขาทาที่พิษเนี่ยสีมันอยากออกเข้มกว่านี้เนาะ
แม่
มันมือนี่อยากออกอมฟ้าจังหน่อย
อ้าวมันแห้งเลยดิ
เออเอาเบิ่ง
เอาทาแล้วมันยังไม่ทันแห้ง
แม่นตัวนั้นเพิ่นยังออกอย่างมืดๆหมอง
บาดมันแห้งมันก็แห้งคักเลยสีมันเองได้บัด
ๆแม่น งาม
นั้น
ใส่ขอบสีงามอีกข้างนอก ตกแต่ง
เจาะ
สวัสดีขอบนี่ว่าอยู่เนาะมีแต่เอากาวใส่แบบแป๊บๆแป๊บๆขึ้น
ไวไวติดขอบ
เออ
ไวอยู่แต่หวานแต่ยังไม่ได้
<laughs> ถ้าว่าเฮือนเฮาบ่มีอันนี้เด้ช่างเฮาบ่มีตรงบัวนี่เฮามาเอาตรงบัวใส่นี่ก็ได้บ่ ตรงบัวนี่ใส่ เพราะว่าเฮือนเราบ่มีตรงบัวนะแบบคนบางคนเพิ่นอยากใช้ตรงบัวใส่แบบนี้ให้มันใหญ่เนาะ ใส่แล้วป้าเกิบไว้ใส่เลย งานกบใหม่อยู่ เงี้ยนเงี้ยนอยู่ ทางนี้ก็พอทางนี้บัดนี้
แล้วแหละ ปล่อยปูนอัดอยู่เลย
วันไปซื้อน้ำกินนะครับ
คือทำกินป่ะ
คือนะ
กินเนาะนี่เนาะตีขอบได้ใส่นี่ก็แม่นหอบแล้วนี่เนาะ
น่ะลืมเบอร์ดี้
ลืมเบอร์ดี้ทีมวันแหละเนาะ งามงามสตาร์
โน
มื้อนี้ได้กินข้าวแล้วบ่ตอนเช้ามื้อนี้
กินแล้วตำบักหุ่ง้
โอ ไปเอาอยู่ในบ้านที่เก่าแล้วเนาะ
บ่อันเด้อเอามาให้ได้ยัง
เออยังบ่เบิดอยู่
โดย
บ่ว่าเอื้อมันบ่ได้เหี่ยวแฮงบ่
บ่
ใครอยู่สายเย็นว่าหรือว่าเจ้าใช้ตู้ละ
บ่เฮาแช่น้ำแล้ว
เออมาเบิ่งอยู่เอื้อยเชน่ะมันทนส่ำใดเบิ่งจักมื้อแล้วว่าแม่นทิศปลายพู้นจ๊ะ
โยนละเฮิงเติบแล้วเออเอามาให้
เออ โพดโพดอกอันนี้
บ่เหี่ยวแห้งเลย
เพิ่นอันวิธีการของเพิ่นน่ะแช่น้ำไว้อันนี้
แช่ไว้ค่ะทุกอย่างเดี๋ยวมันก็บ่ได้เหี่ยวแห้งเลย
เอ อเนาะถือว่าโอเคนะก็บ่ได้เหี่ยวเนาะธรรมดา
โดย
นึกว่ามันสิลงสิเน่าไปเด้
บ่
เออเอื้อยป้าลืมบอกเจ้าเนาะกะว่ามื้อวันเสาร์เลยซื้อปลาแดกไว้ให้เฮาเด้อจะสองถุง
ไว้ซื้อเอาแต่ทงเดียวเมื่อวาน
เออเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินให้เจ้าเจ้ายังมีอยู่ติ
โดยยังมีอยู่
เออเออ
เฮาก็สั่งไว้ให้เจ้าเมื่อวานนี่
เออ เออโอเคโอเคเนาะแม่เพิ่นว่าบอกชาวต้าซื้อไว้ให้นี่เด้อว่าเพราะว่า
สั่งให้แต่ทงนึงเฮา
เออปลาแดกมันแซ่บเด้
โดย
ตำบักหอกบักหุ่งตำบักทุ่งบักทั่วนี่เข้ากันเลย
โดย
เขาใส่ปลาแดกปรุงชื่อที่ยังบ่ได้นัวซ้ำแบบนี้เลย
แม่น
ปลาแดกนี่แซ่บอีหลี เวลากับเจ้าเดียวบ่
โดย
อืม
เจ้าเดียวเฮามีแต่ซื้อนำเราเลย
อืมเป็นผู้ใดก็ลังซื้อนำเราจักเราเฮ็ดแซ่บเด้
ของผู้อื่นเฮาก็ไปซื้อเลยคันหมดก็ให้
หอมๆจากกินเจียวปลาดงปลาแดกก็แซ่บ ยังอยู่เขามื้อนี้หนึ่งลายบ่นี่
โดย
ป้าจนเต็มหวดเพิ่นหนึ่งมีหวดใหม่อีกเนาะ
โดย
มีแนวกวบอีกถือว่าโอเคพี่น้องฝนตกสิพอดีเหมาะเลยกับซื้อทานไว้
โดย
สั่นแหละแม่นจักสิหาได้ใส่ดัง
ว้ามื้อเช้านี่เอ้ยน้ำบ่ได้บกบัดนี้ได้
เออน้ำพออยากท่วมเพื่อนพุ่นแหล้วเนาะ
มื้อเช้านี่เต็มหมดแถวนี้
เออ ทำเวลาคือว่าแล้วเจ้าบ่อยู่ก็ถ้าว่ายามมันแล้งนะช่วงยามแล้งอะเอาขี้ดินชวนคูนไว้เลย
แบบมันลุกเด้
เออมันลุกเด้
อ่างมาพี่น้ำ
อืม
อันนี้บกมื้อเช้านี่
เพราะว่า
อ่างเลย
ถึงว่าเจ้าสิอยู่เฮือนหลังนั้นก็ตามเฮาก็ชวนไว้เนาะบ่อนเอาไว้เขาไว้น้ำหรือว่าอิหยังเครื่องของเฮานะเฮาย่างไปมาก็สำบายเนาะบ่อนพื้นสิเก็บเครื่องเก็บของ เพราะว่าบัดยามฝนตกเทื่อมันสิอังถ้ามันนูนสิมันบ่อัง เป็นนูนเด้แม่นพอช่วยแล้วบ่เขาจะมันแล้วค่ะ
หากะปีนี่
เออหากะปิ้น
โดยเอาประมาณนึงยันคนแข็งได้
เออมันแข็งอยู่แล้วเนาะ น้องโมก็เห็นแล้วไปแต่เช้าบ่ชื่อแนวกินบ่วะ
เพิ่นก็ไปตอนช่วงคนเช้านี่นะ
อืมว่าเห็นเพิ่นเอาไปแต่เช้าใช่น้องมื้อนี้วะ
แชทสิเพิ่นบ่ทัน <laughs> ให้เพิ่นซื้อมากินมา
เออโทรเอาเฮ้ยจะเว้นรับไปฮอดแล้วตัวสิมาแล้วจ้ะ
เพิ่นมาแล้วเฮาแชทไป
เออเพิ่นมาแล้วติ
โอ้บ่ทันแล้วเพิ่นงอมันฮะ
รอน้องโมวะ
เอาข้าวหมูแหละ มากับพี่เนาะเอา
ใช่ไปเบิ่งน้ำเพิ่นอีกก่อนให้ติดขอบไปเบิ่งเพิ่นติดขอบอีกก่อน
ยังตัวนี้เฮ้ยยังหดเลยตัดนี่นะ
เรื่องยังไงมันออก
มันจะตัดนะบ่จ้ะ
โอ้ย
ว่าเขาถามว่าเจาะแล้วบ่หูก็ยังไม่ได้เจาะ
ยังไม่ตัด
มันยังไปลงแกล้งกันถิ่มบ่น่ะ
อย่าทิ่ม
บ้า
สร้างเขานี่เนาะ
เป็นแช่แกทิ่มนี่
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยว
แย่แย่แย่ทางไหน
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้
บ่ได้
หักเงินเดือน
เพิ่นเข้าใจว่าอันตัวเบิดติ
ทางไหน
พวกเนี้ยบ่ได้เจาะห้องวันเลย
บ่แม่นต้องนี่ก่อน
เปิดกระทามแล้วได้ว่าตัดแล้วบ่ตัดแล้วสิเพิ่นว่า เห็นมั้ย
ลองมืออยู่ซั่นแม่นเบิดความแล้วเว้าเลยโอ้ย้
เออโอ
โอ
ย
เนาะ
้ย
เจ้านี่ลูกตุ้งลิงติงอีหลีเดี๋ยวนี้บ่ได้อีได้
ตาย
แก่คลิปนี่
แข่งทิ่มเลย
โอ้
ว่านี่ก็ตัดอยู่เห็นว่าจะว่าลืมเนาะ
ยเนาะ เฮ็ดไปแล้วสร้างเฮากับบัดนี้
ว่าอยู่ไปยังคือมาเก็บว่าแต่อยู่พุ่นมา เพิ่นเก่ง
สร้างสิยุ่นทิ่มเลย
เพิ่นว่ายังบ่ทันได้เจาะดิ
ใส่หมอกผีเนี่ย
กินกาแฟอันอึกเดียวนึงก็เมาแล้วนี่เนาะเมากาแฟ
เมาแล้ว เจ้าเอ็ดบ่ได้เรื่อง
ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้
เมากาแฟจนแกงอันนี่ทิ่มเลยเนาะจนแกงยางหยอดทิ่มเลย
ว่าจะตัดก็บ่ตัดแล้ว
โอ้คือต้องเพิ่นเช้าไปสีขาวสีน้ำ มาให้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ต่อก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปแล้วล่ะ ตาตาเพิ่นก็ช่วยเขาหักแล้วโอ้ ถือว่าผักบัวเฮาถือว่าเฮาไปเบิ่งนี่มันติดง่ายกว่าผักอันเฮาอันเฮาปลูกอยู่เนาะเอื้อย คือว่าแล้วเฮาบัดเอามาเป็นเหงาแล้ววะ
แม่
เฮาปลูกเป็นเหงาเลย ผักบุ้งอันเพิ่นจนเหลืองอันนี้ เออพอดี
ครัวกินค่ะอยู่ มื้อวานนี่ก็ครัว
ผัดกินทอดกิน แต่ว่ามันร้อนเด้อลวกมือเจ้าของเด้อ ตาตามันก็ ถามว่าหนุ่มซื้อในกรุงได้กินมาสิเฮ็ดกินต่อ เอาสาวต้าสบายดีเด้อสาวต้าเด้อสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบไปพ้อกับสาวแววในคลิปต่อไปเด้อจังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่มาเบิ่งมาชมคลิปให้สาวแวว ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะบ๊ายบาย